การแจ้งล่วงหน้าก็ไม่เป็นไรนะคะ นั่นคือเรื่องของนกแอร์คุณผู้ชมคะแต่ถ้ามาดูภาพรวมของเศรษฐกิจไทยนะคะกับสายตาของนักลงทุนจากทั่วโลกเขามองว่าในบ้านเราเนี่ยน่าลงทุนมากน้อยแค่ไหนก็มีการจัดอันดับนะคะในมุมมองของผู้บริหารออกมาค่ะที่น่าสนใจก็คือทั้งในส่วนของประเทศที่อันดับนั้นขยับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องไม่ไกลไม่ไกลจากบ้านเราเวียดนามขยับแซงไทยขึ้นมาคุณผู้ชมคะส่วนไทยรั้งอันดับที่ 5 ด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวมาดูกันโดยคุณศิระ อินทรกำธรชัยประธานกรรมการบริหารทาง PricewaterhouseCoopers หรือว่า PwC ของประเทศไทยค่ะเปิดเผยผลสำรวจ Global CEO Survey หรือว่าความเชื่อมั่นระดับผู้บริหารทั่วโลกครั้งที่ 19 ออกมาบอกว่านักธุรกิจจากทั่วโลกส่วนใหญ่มองว่าความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจโลกปีนี้จะลดลงเหลือเพียง 27% สอดคล้องกับนักธุรกิจในอาเซียนค่ะซึ่งลดลงมาอยู่ที่ 39% ซึ่งระดับความเชื่อมั่นนี้เขาบอกว่าต่ำที่สุดในรอบ 3 ปีจากปัจจัยความผันผวนของอัตราการแลกเปลี่ยนความไม่มั่นคงทางสังคมและก็ความไม่สงบทางการเมืองค่ะแต่ถ้าไปดูมุมมองของผู้บริหารในภูมิภาคอาเซียนนั้นยังคงมีแผนการลงทุนตามปกติพบว่า 5 อันดับประเทศที่น่าลงทุนในอาเซียนที่เขาบอกว่าสนใจมากที่สุดอันดับที่ 1 คุณผู้ชมคะคือจีน จีนเนี่ยถือว่าเป็นตลาดสำคัญแล้วก็เป็นตลาดใหญ่สำหรับอาเซียนสหรัฐตามมาเป็นอันดับที่ 2 ค่ะบอกว่ากำลังซื้อสูงแล้วก็การจ้างงานนั้นเริ่มกลับมาที่น่าสนใจที่เรียนคุณผู้ชมไปขยับขึ้นมาหลายอันดับเลยนะคะสำหรับเวียดนามเบียดขึ้นมาจากเดิมเนี่ยปีที่แล้วรั้งอยู่อันดับที่ 6 ตีคู่มากับอินโดนีเซียเลยค่ะเหตุเพราะว่าอัตราการขยายตัวของธุรกิจและก็ทรัพยากรธรรมชาติที่เวียดนามนั้นเขาบอกว่ามีอยู่มากที่สำคัญค่าแรงที่นั่นถูกอันดับที่ 4 ก็คือประเทศอินเดียส่วนไทยรั้งอันดับที่ 5 คุณผู้ชมคะไทยแพ้เวียดนามเพราะว่านโยบายด้านเศรษฐกิจของเวียดนามเพราะว่ามาแรงจริงๆสำหรับปีนี้แต่ว่าเราเนี่ยมีจุดแข็งด้านของทักษะแรงงานฝีมือดีแล้วก็การใช้จ่ายของภาครัฐผนวกกับไทยเป็นศูนย์กลางในภูมิภาคอาเซียนก็หวังนะคะว่าการประกาศอัดฉีดเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนทั้งไทยและก็ต่างประเทศได้ค่ะ นั่นเป็นประเด็นข่าวใหญ่ที่นำมาให้คุณผู้ชมติดตามใน2ช่วงแรกนะคะ